สวัสดีครับเพื่อนๆ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยทุกท่านครับ วันนี้มาชมการนั่งรถไฟ จากหัวลำโพงครับ สถานีกรุงเทพมาที่บางซื่อชมวิวรอบ ทางฮะตลอดทาง ว่ามีอะไรยังไงบ้างติดตามกันเลยครับ
ขณะนี้รถออกแล้วครับ รถไฟเคลื่อนตัวแล้วนะครับ ครั้งแรกใน 20 ปีนะครับ 20 ปี เราเห็น รถบรรทุกสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อนะครับบพหส้มดำ หมุดนะฮะหมุดอนุสรณ์ร5ที่มาปักหมุดไว้ คลิปนี้เราจะไปลงแค่บางซื่อนะครับเพราะว่าขามาเรานั่งมา จากบางซื่อโดยใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับใช้เวลา 40 นาทีนะฮะ เดี๋ยวว่าขาไปเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้เป็นปู่ GEK นะครับ 4018 นะฮะ ตามตั๋วบอกว่าประมาณ 20 นาทีนะครับ ที่จะถึง 18:43 น.ถึงสถานีบางซื่อนะฮะ รถออก 18:20 น.ก็เป็นทั้งหมดก็คือ 20 นาทีเดินทางถึงนะครับแต่ถ้านั่งรถใต้ดินก็อ้อมโลกนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงยศเสนะครับ สะพานยศเส ข้ามไป อันนี้น่าจะเป็นตู้เก่านะครับตู้ที่เคยทำมา จอดรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง คันหน้าเป็นรถเลยนะครับคันหน้าเนี่ย ตรงนี้เป็นบ้านคนนะครับบ้านคน ซึ่งก็อยู่ใกล้มากๆเลยฮะติดกับรถไฟเลย นี่เราอยู่กันแบบนี้เลยนะ โอ้ ที่หยุดรถยมราชนะครับหยุดรับผู้คน มีผู้คนขึ้นมาเยอะ ข้างหน้าต่อไปก็จะเป็น แยกเสาวนีนะครับตัดกับ ถนนศรีอยุธยา ออกตัวแล้วก็แสดงว่าไม้กั้นลงแล้วนะครับ จุดแยกเสาวนีนี่ผมถ่ายรูปทุกวันนะครับแต่วันนี้เรานั่งอยู่บนรถนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศ ถือว่ารถวิ่งดีนะครับนิ่ม นั่งนิ่งเลย สบายกว่ารถทัวร์นะจากชีวิตมาที่นั่งแต่รถทัวร์ก็ อันนี้ถือว่านิ่งมาก แต่เรื่องเวลาก็ว่ากันไปนะ <laughs> เพราะเป็นรางเดี่ยวถ้าเป็นรางคู่เมื่อไหร่เนี่ย น่าใช้มาก ตอนนี้รางเดี่ยวก็อาจจะต้องใช้เวลาในการสับหลีกกันเป็นบางจุดบางจุดนะครับแล้วก็ ตัวหัวรถจักรเองบางหัวก็เก่าบางที่บางจุดก็เสียระหว่างทางนะฮะ ก็ว่ากันไปอันนั้นเดี๋ยวพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็หัวรถจักรอันใหม่ก็เพิ่งจะสั่งมานะครับ50 คันกำลังจัดส่งมา20 คัน ปีหน้าน่าจะถึงบ้านเราแล้ว ตอนนี้เราจอดรอนะครับรอข้ามจุด แยกเสาวนีนะที่จะตัดกับแยก ถนนศรีอยุธยา ผ่านแยก เสาวนีครับ ตัดกับถนนศรีอยุธยา มีรถไฟสวนมา มีสวนมาหนึ่งขบวน ข้างหน้าเป็นที่หยุดรถโรงพยาบาลรามานะครับ ตอนนี้สถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะครับ คนขึ้นหมดแล้วครับที่หยุดรถโรงพยาบาลรามา ส่งสัญญาณนะครับ ต่อไปเป็นแยกอุภัยเจตดุสิตนะครับที่ ต่อไปก็เป็นแยก สามเสนนะครับเพื่อจะเข้าสู่สถานีสามเสน แยกสามเสนนะ เข้าสู่สถานีสามเสน ตอนนี้ออกจากสามเสนนะครับ สถานีสามเสนแล้วก็สถานีหน้าเลยบางซื่อนะครับ เตรียมตัวลงได้เลย ก็จะผ่านจุดตัดแรกนะครับ แยกเสพสิรินะฮะ นี่ครับ แยกเสพสิริ รถไฟวิ่งสวนนะครับ รถไฟวิ่งสวน เป็นรถ CNR นะครับ เป็นรถด่วนพิเศษ CNR นะครับ วิ่งเข้าไป อันนี้เราเข้าบางซื่อแล้วครับ เตรียมตัวลง นี่ชมบรรยากาศยาวๆกันไปเลยนะครับ รอบ ข้างทางรถไฟนะฮะ เสาใหญ่ๆนี่เป็นเสาของโครงสร้างของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ขณะนี้รถกำลังจะผ่านสะพานดำนะครับ สะพานดำ อันนี้เขาเรียกสะพานดำนะครับ ที่ข้างล่างเป็นทางลอดนะ อันนี้ก็เข้าสู่พื้นที่ของบางซื่อโดย เต็มพื้นที่บางซื่อแล้วนะครับ เข้าสู่สถานีบางซื่อแล้วครับเสียงบูดดังมาแล้วครับ เราเตรียมตัวลงได้แล้วนะครับ นี่เป็นจุดที่เรามาเมื่อกลางวันนะฮะ สถานีบางซื่อ ชุมทางบางซื่อนะ จอดแล้วครับ เตรียมตัวลงไปลง
ชานเมืองที่313รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชีผู้โดยสารที่โดยสารกับรถขบวนนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ถึงแล้วนะครับ ถึงนี่ 18:45 น.ครับ รถออกจาก หัวลำโพง 18:20 น.นะครับ ใช้เวลาเร็วกว่ารถใต้ดินนะที่อ้อมโลกอยู่ อันนี้ขบวนบ้านภาชี 313 นะครับ เหนื่อยเหมือนกัน สำหรับวันนี้ครับก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตีระฆังแล้วครับ ขบวนบ้านภาชีจะออกแล้วนะฮะ
ขณะนี้ทางสถานีชุมทางบางซื่อจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 313 เมื่อขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 313 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางเขนเป็นสถานีถัดไปครับ
ออกไปแล้วครับ
หนูอยากไปตรงนั้น พาหนูไปหน่อย
วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ท่องเที่ยวหัวลำโพง สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ